Hilux Revo รุ่น Smart Cab นะครับ 2.4 Entry และ 2.4 Mid นั่นเอง ตอนนี้เซลล์พจน์จัดโปรนะครับ ออกรถเพียงแค่ 5,800 บาท 5,800 บาท จ่ายจริงแค่ 800 บาทนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์พจน์เช่นเคยนะครับ ที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์วันนี้เซลล์พจน์มาพร้อมกับ Hilux Revo รุ่น Smart Cab นะครับ 2.4 Entry และ 2.4 Mid นั่นเอง ตอนนี้เซลล์พจน์จัดโปรนะครับ ออกรถเพียงแค่ 5,800 บาท 5,800 บาท จ่ายจริงแค่ 800 บาทนั่นเองนะครับ 5,000 เนี่ยมัดจำป้ายแดงคุณลูกค้าได้คืนตอนสลับป้ายขาวนะครับ สำหรับลูกค้าเก่าประวัติดีนะครับสำหรับเงื่อนไขก็คือลูกค้าเก่าประวัติดีนะครับถือครองสิทธิ์รถยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องโตโยต้านะครับ แต่ต้องมีประวัติดีเท่านั้น หรือในส่วนของเป็นพนักงานประจำอายุงานเกิน 2 ปีขึ้นไปนะครับ รับรถไปเลยนะครับ ออกรถเพียงแค่ 800 บาทนะครับ ส่วนผ่อนเริ่มต้นเนี่ยแต่งแบบปกตินะครับ ไม่มีการดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมเนี่ยลูกค้าผ่อนเริ่มต้นอยู่ 8,000 กว่าบาทจำนวน 84 เดือนนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนแม็กโหลดแต่งซิ่งนะครับใส่ชุดแต่งหล่อๆนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 กว่าบาท สำหรับรถโลจิสติกนะครับในส่วนของการต่อเติมไม่ว่าจะเป็นตู้แห้งนะครับ หรือว่าเสริมแหนบเนี้ยนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 10,000 บาทนั่นเองนะครับทักถามเซลล์พจน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ออกรถเพียง 800 บาทเท่านั้นนะครับ จ่ายจริงนะครับ มาดูดีไซน์คันข้างหลังของผมนะครับ รุ่นนี้เนี่ย ปกติ Smart Cab ของเราเนี่ยมีด้วยกัน 4 รุ่นนะครับ ตัว cab เตี้ยนั่นเองหรือว่ารุ่น Z Edition นะครับ มี 2.4 Entry เกียร์ธรรมดาราคา 669,000 บาท และ 2.4 Entry เกียร์ออโต้อยู่ที่ 719,000 บาทนั่นเอง ราคา diff กัน 50,000 ส่วนรุ่นนี้เนี่ยรุ่นข้างหลังของผมที่จะนำชมวันนี้เป็น 2.4 Mid เกียร์ธรรมดานะฮะ ราคาอยู่ที่ 740,000 บาทสำหรับเกียร์อัตโนมัติอยู่ที่ 790,000 บาทนั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่รองรับยูโร 5 นะครับ เราติดตั้งกรองไอเสียนะครับมาตรฐานไล่ไอเสียนั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็คือกรองฝุ่น PM 2.5 นะฮะ เรียกว่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะฮะกระจังหน้านะครับเป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแบบรังผึ้งนะครับ พร้อมโลโก้ของ Hilux ติดอยู่ที่ กระจังหน้ารถนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกครับผม แล้วก็ดีไซน์ด้านหน้าไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะพร้อมไฟ daylight นั่นเองสำหรับรุ่น 2.4 MID นะฮะ เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร มาพร้อมกับ 150 แรงม้าประหยัดน้ำมัน 15.4 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านข้างตัวรถกันครับผม รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับ พร้อมระบบความปลอดภัย EBD แล้วก็ ABS นั่นเองนะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแบบเงาดำนะครับ พร้อม มีไฟเลี้ยว แล้วก็ โลโก้ของ Hilux สีดำนะฮะ รุ่นนี้ปกติเนี่ย นี่คือรถเดิมๆจากโรงงานนะครับ เซลล์พจน์จัดโปรของแถมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น 1 ซ่อมศูนย์นะครับ ฟิล์มกรองแสง Hi-Kool เซรามิกกันสาดข้างเบ้ารองมือจับก็ยังมีเช่นเดิมครับผม มือจับสังเกตดีๆนะครับ รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นในส่วนของมือจับโครเมียม รุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นมือจับเงาแวววาวสีดำนะครับ ตัดเมทัลลิกให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับรุ่น 2.4 MID เนี่ย มาพร้อมกับเบาะผ้านะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนังก็แจ้งเซลล์พจน์มานะฮะ รุ่น 2.4 MID นะครับ เอกลักษณ์พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยขนาดแผ่นนิ้วนะครับ ยังรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับ มีช่องต่อ USB นะฮะ รุ่นนี้ไม่มีกล้องมองหลัง ถ้าลูกค้าอยากติดตั้งกล้องมองหลังก็แจ้งเซลล์พจน์มาได้นะครับ สามารถแต่งเพิ่มเติมได้ ด้านหลังเราฟรีในส่วนของเบาะ cab ให้นะครับ อันนี้รถเดิมๆมาจากโรงงานยังไม่ได้มีการติดตั้งเบาะ cab แล้วก็มีผ้ายางให้เรียบร้อยครับผม โอเค แล้วก็พื้นที่ด้านหลังกว้างขวางสะดวกสบายสำหรับขนส่งสินค้านะครับ ต่อเติมตู้ได้นะครับ รุ่นนี้ปกติเซลล์พจน์ก็จะแถมกระบะ liner จากโรงงานให้กับลูกค้านะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ แล้วก็ไฟท้าย LED หมายเลข 3 นั่นเอง โลโก้ใหม่สัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นแบบสีดำหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hilux หรือว่า Revo นั่นเองนะครับ มือจับก็จะเป็นสีดำนะฮะ ตัวนี้ยังไม่ได้ติดตั้งชุดผ่อนแรงท้ายนะฮะเซลล์พจน์ก็จะจัดเป็นของแถมให้เช่นเดียวกันเป็นชุดผ่อนแรงท้ายนะครับ โอเค ดูรอบรถกันครับผมความหล่อเหลา ความจุถังน้ำมันยังคงเป็น 80 ลิตรเช่นเดิมนะครับ วิ่งกันได้ยาวๆนะครับ รองรับน้ำมันดีเซลปกติ จนถึง B20 นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นดีเซลหมดแล้วนะฮะ สรุปโปรโมชั่นกันอีกครั้งนะครับ ลูกค้าอยากจะแต่งปกตินะครับ ออกรถจ่ายจริงแค่ 800 บาท ผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทนะครับ รถเดิมๆแบบนี้นะฮะ แต่อยากแต่งซิ่งเปลี่ยนล้อขนาด 20 นะครับ แต่งซิ่งแต่งล้อชุดแต่งรอบคันผ่อนเริ่มต้น 9,000 กว่าบาทจำนวน 84 งวด และเช่นเดียวกันถ้าอยากต่อตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้แห้งหรือว่าตู้เปียกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเสริมแหนบแจ้งเซลล์พจน์มาเลยได้เลยนะครับ หรือว่าจะต่อคอกเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทไม่เกินออกรถ 800 บาทสำหรับนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าประวัติดีเท่านั้นนะครับ ประวัติดีหมายถึงว่าเรามีประวัติดีผ่อนดีผ่อนตรง ถือครองสิทธิ์รถยี่ห้อใดก็ได้ ยาวนานเกิน 2 ปีนะครับแล้วก็มีประวัติดี หรือในกรณีที่เป็นท่านเป็นทำงานโรงงานหรือพนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือนนะครับอายุงานเกิน 2 ปีเข้ามาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับออกรถเริ่มต้นที่ 800 บาทเท่านั้นนะครับสนใจนะครับติดต่อเซลล์พจน์ที่เบอร์ติดต่อ 0635499829 หรือเบอร์ติดต่อเซลล์ต้องนะครับ 0965355358 สนใจโปรฮอตๆแบบนี้นะครับอย่าพลาดนะครับรีบทักถามกันมา หรือสนใจรถรุ่นอื่นๆ ก็ทักถามขอใบเสนอราคามาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube โตโยต้าป้ายแดงโปรแรงทั่วไทย by เซลล์พจน์นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ